ชื่ออะไรจ้าดังๆ
ณัฐวุฒิบุญวัฒน์ครับ
เข้ามาใกล้ๆ ณัฐวุฒิ ปัญหาชีวิตคืออะไร
ก็มีแค่การเงินกับการงานครับ
การงานการเงินติดขัด
ครับ
สุขภาพไม่มีปัญหา
ครับ
ท่านเทวดา เขาไปทำแท้งมาสองคนหลุดหนึ่งคน ตรงหรือเปล่ามีอะไรมากน้อยกว่านี้หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เห็นเป็นที่เอ่ยนั่นแหละหนา เห็นเท่าที่เอ่ยมานั่นแหละครับ
ลูกตัวเองที่ทำตั้งใจไปทำแท้งสองคนหลุดธรรมชาติหนึ่งคนส่งผลให้ชีวิตการงานการเงินติดขัดหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เคยเอ่ยกับท่านแล้วสินะ หากมีเด็กหลุดแท้งแหละค่ะ ชีวิตหนาอย่าหามีสุขเลย
ชีวิตไม่มีสุขก็เจ็บป่วยและก็ยากจน จิตใจหมุนหม่นหมองครอบครัวมีปัญหาบัดนี้การงานการเงินติดขัดตรงแล้วก็ขอ ชดใช้เลยหรือเปล่า
ชดใช้เลยครับ
ขอชดใช้เลยเด็กแท้งสองหลุดหนึ่ง
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สี่สิบห้าวันนั่นแหละ
สี่สิบห้าวัน
แต่
พร้อมไหม
อันนี้ผมขอเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
อะไรนะ
เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหาแต่พร้อมใช่ไหมสี่สิบห้าวัน
พร้อม
ห้าวัน
พร้อมครับ
รวดเดียวเลยวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมจะเริ่มงาน
ครับ
เด็กชื่อ
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
จำได้ไหม
ไม่ไม่ทราบเลยครับอันนี้
ไม่ทราบเลยยังเด็กเล็กน้อย
ครับหลวงตา
เด็กชาย
ชายกี่คน
ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคนครับ
หนึ่งชายสองหญิง โอเค กินอะไรบ้างชื่อดีกว่าชื่ออะไร
หลวงตาอยากร้องเพลง
กินข้าวก่อนบอกชื่อมาก่อน เดี๋ยวดูว่าดังหรือเปล่า
อยากร้องเพลง
อยากร้องเพลงเหรอ อ้าว ไม่กินข้าวใช่ไหม
กิน
เอากินก่อนจะได้มีแรงร้อง
ครับ
ชื่อ
ชื่ออะไรครับหลวงตาชื่อสมยศครับ
ใช่แล้ว สมยศ
ครับ
ผู้หญิงชื่ออะไร
ผู้หญิงชื่อน้องอาเนี่ยค่ะนี่นี่ หลวงตา
ชื่ออะไร
หนูอ่ะชื่อสมยศแต่น้องสองคนเป็นผู้หญิง ชื่อ หนูลืม
ชื่ออะไรฝรั่งหรือเปล่า
ไม่
ไทยเรา
ไทย
ไทย
อ๋อ
ชื่ออะไร
ชื่อน้องดารา
น้องดาราสมยศดาราและใครอีกหนึ่งคน
อีกคนเหรอคะหลวงตาเขาเป็นผู้หญิง
ชื่ออะไร
ชื่อน้องหญิงครับ
น้องหญิง อ้าวสามคนกินอะไร
อยากร้องเพลง
ไม่กินใช่ไหมร้องได้เลยไม่ต้องกินข้าว <laughs> เอาไง
ก็เขาพาร้องบ่อยๆอ่ะ
เขาไปร้องบ่อยๆ เขาร้องที่ไหน คุณเป็นนักร้องเหรอ <laughs> เอากินข้าวก่อนแล้วค่อยร้องกินอิ่มก่อนจะได้มีแรงร้อง
ครับ
ชื่อไอ้ร้องอาหารอะไร
เอ๊ะจ๊ะ
แปะซะ
แปะซะเลย อันนี้มันอาหารคนกินเหล้านี่ว่า ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
น้ำตกคอหมูย่าง
ไอ้พวกติดเหล้านี่ว่า ไปกินกับเขามาด้วยเหรอ
ครับ
คอหมูย่างแปะซะ มีอะไรอีก สองอย่างพอแล้ว
มีข้าวเกรียบกุ้งแล้วก็ถั่วคั่วด้วยหลวงตา
โอ้ยมันกินแต่เหล้านี่ว่ากับแก้มทั้งนั้นเลย
ก็หนูเห็นแต่อย่างนั้นน่ะหลวงตาครับ
อ้าว จัดตามนี้แต่ไม่ต้องเอาเหล้ามา
ครับ
ข้าวเปล่าไปหนึ่งไอ้สองถ้วยสามถ้วยเปล่าวะอ่าข้าวเปล่าสามถ้วย
ครับ
อ่าอ่าอ่าน้ำหนม
ครับ
เอาอะไร เซเว่น
อืมได้ครับ
ง่ายๆ จบ เสื้อผ้า
อืมเอาชุดน่าร้องครับ
ชุดอะไรนะ
ชุดนักร้องครับ
โอ้โหมันเน้นร้องเลยเหรอ
อืม
เกี่ยวอะไรกับนักร้องก็เปล่า
ไม่เกี่ยวครับแต่ผมชอบเปิดเพลงฟังเฉยๆครับ
ชอบฟังเฉย
พ่อก็ร้องหน่อยสิพ่อร้องหน่อยสิ
ใช่ครับเออ เออ
ๆร้องไปด้วย
ให้พ่อร้องหน่อยสิ
เว เวลากินเหล้ากันนะครับ
ใช่ไปเลย
อ๋อมันเพลิน
ฟัง แล้วก็เคาะขวดเหล้าด้วยร้องด้วย
เออเออเลยครับ
อ๋อ
เอาพ่อร้องสักเพลงหน่อยสิหลวงตา
เหรอเมาขึ้นมานี่แย่งไมค์เลยใช่ไหม
ใช่พ่อร้องหน่อยสิพ่อร้องหน่อยเรื่องแมวอยากฟังพ่อร้องอ่ะ
พอร้องมา
เหรอ
พ่อร้องหน่อยเร็วร้องหน่อยเร็วเร็วเร็วร้อง
ครับ
อ๋อตกลงเป็น
เลยร้องเลย
เออผม
นักร้องเมื่อยามมึนเมา
เออเออโทษจริงๆเออร้องไม่ออกจริงๆครับ
ร้องไม่ออก
ร้องเลยพ่อร้องเลยร้องเลยร้องเลย
ไม่มีแอลกอฮอล์ร้องไม่ออก
ไม่มีแอลกอฮอล์ร้องไม่ได้เสียงไม่ออก
เออเรา
ให้ชาวบ้านเขาร้องเลยสิ
เออ
เร็วมาถึงที่แล้วเร็ว
เออ
ไม่ได้ไม่เมา
ร้องไม่ออกจริงๆอะครับ
หน้าไม่ด้าน
เออ
หน้าไม่ด้านเหรอ
โตแล้วเมาแล้วไม่ห้ามมันไม่ร้องห้ามมันยังไม่ยอมเลย
อืม
ตอนนี้
เวลาไม่เมานี่
เนาะ
อาย เสียงไม่ดีแต่เมื่อไหร่แอลกอฮอล์เข้าเข้าไปในคอปั๊บ หลอด เสียงขยาย
จะฮ่า จะบ้านแล้วช่องเต็มเลย
เออจะมาจะมา
เหรอ
ที่ให้ร้องไม่ร้อง
เออขอโทษทีครับ
อ๋อ
อายเขาหมดเลย
เหรอ
เอาชุดนักร้องทั้งชายทั้งหญิงเลยใช่ไหมครับ
อ๋อนี่เขาขาประจำ
ได้ครับ ได้เดี๋ยวพวกหนู
กับแก้มเสร็จปั๊บน้ำเข้าปอดเข้าปากเมื่อไหร่ เลือดสูบฉีดปั๊บ
ใช่ไม่รู้คุ้มค่ามาจากตรงไหนหลวงตาครับ
ลำโพงเปิด ร้องทุกคืนทุกครั้ง
ครับ
เเพื่อนเยอะ คือ
เสียความหมดเลย
เหรอ
ใช่
อ๋อสังคมแย่เป็นคนของสังคม ตามนี้
อุตส่าห์ไปโม้กับเพื่อนไว้เยอะว่าพ่อร้องเพลงเก่ง <laughs> ทำไมพ่อไม่ร้อง
ใช่อาเขาหมดเลยอุตส่าห์เชียร์ว่าพ่อร้องเพลงเก่งแล้วไม่ร้องสักเพลงแล้วหลวงตาอาเขาหมดเลยอ่ะ
เขาเป็นผู้ดีเขาเหนียมยามที่ไม่ยามที่เหล้าไม่เข้าปาก เขาเป็นสุภาพบุรุษ เขาจะเป็นคนมีเรียกว่ามารยาทสังคมเนียบไม่มีใครตำหนิติเตียนแต่เหล้าเข้าปาก แปลงกาย
แล้วแล้วหลวงตามีไหมอ่ะ
ไม่มี
ให้เขาหน่อยดิ
ไม่ได้
<laughs> ไม่มี
ฮะ
อบายมุขไม่มีในนี้
ทีนี้ที่วัดเขาจะเปลี่ยนเป็นคนดีแล้วให้ไปบวชให้เธอไง เดี๋ยวเขาเมาไปเมามาบวชไปเดี๋ยวเธอออกมาไปเกิดใหม่ทีนี้เซไปเซมาเลย
อ๋อ อ๋อเขาจะเป็นคนดีแล้วใช่ไหมหลวงตา
บอกเขาเซเป็นคนดียัง
เป็นคนเดียวแล้วครับ
เลิกแล้วใช่ไหมไม่ร้องเพลงแล้วไม่กินเหล้าแล้วใช่ไหม
<laughs> ครับ <laughs> เลิกแล้วครับ
หรือว่าเลิกแต่ตอนมาบวช กลับไปกินเหมือนเดิม
<laughs>
อ่าอ่า
นะหลวงตา
ถ้าเลิกได้ชีวิตจะดีขึ้น
ครับ
ตามนี้ อ้าว
แต่พวกหนูยังไม่เลิกเป็นนักร้องนะ
ก็แล้วแต่เอางี้ณเวลาเนี่ย เขาต้องการที่จะให้เธอไปเกิดให้ของเท่าที่เธอต้องการเธอต้องการชุดนักร้องสามคนเลยเหรอ
ครับ
มีหนึ่งนักร้องชายสองนักเต้นหญิงเหรอ
ใช่
อ๋อ
ร้องเอง
อ๋อจะมีคู่ไว้เต้นข้างข้างอ่า
มันได้อยากได้เพลงอะไรเหรอ
อ๋อเหรอเขาเรียกว่ามีมีเขาเรียกอะไรว่ามีมีคอรัสเหรอเขาเรียกอะไรวะ
ใช่
แบบ
หนูไม่คาระหรอกนะคาระมันเชย
ร้องร้อง
ก็ก็ร้องเป็นวงนี่อ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อไปเต้นด้วยกันเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ คือมาทั่วหลอนตา
อ๋อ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 ชอบอยู่แล้ว แสดงว่ายุทธจักรนี้ไม่เบาเลยใช่ไหม
มันเป็นความเพลิดเพลินนะหลวงตา
ก็ใช่ไง
เหนื่อยมาทั้งวัน ได้กำไรชีวิตหนูปลดปล่อย
เหรอ อย่าไปอ้างเลยคนจะกินมันกินทุกวันแหละงานไม่ทำมันก็กิน
ไม่หนูพูดถึงหนูว่าหนูร้องเพลงหนูไม่ได้ว่าหิวกิน
อ่า
แต่ว่ากับแก้มมันก็อร่อยนะหลวงตานะ
อ่าอ่า อ้าวเธอต้องการจะเป็นนักร้องเป็นจริงเป็นจังเลยใช่ไหม
เก่ง
ใช่หลวงตา
ไม่เอาแบบร้องตีระฆังตีตีหม้อตีอย่างงี้ไม่เอาตีเคาะตีแคะไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา
ตีแบบว่าตีถ้วยชามไม่เอา
ไม่เอาครับ
เป็นกองเป็นอะไรไปเลย
ใช่หลวงตาเป็นเรื่องเป็นราวอะคะ
อ่าอ่าอ่า อย่างนั้นไม่เป็นเรื่องเวลาว
อืม
สร้างความรำคาญ
ใช่ ขอเขาอีกทีนึงพ่อร้องหน่อยนะ ร้องหน่อยสักเพลงหนึ่งท่อนเดียวก็ได้ที่พ่อชอบอ่ะหนูอยากฟัง
เออเออร้องไม่ออกจริงๆครับ
อายนักร้องเขาจะต้องมีเวที
เสียหน้าหมดเลยหลวงตา
เขาทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าสุรามันไม่เข้าปาก
เหรอ
ยังไม่แปลงกาย
ต้องกลับไปบ้านก่อนแล้วหลวงตา
ไม่รู้แหละถ้ามันเข้าปากเมื่อไหร่มันแปลงกายปั๊บห้ามไม่หยุดเลยทีเนี้ย
อ๋อ
บอกหยุดได้แล้วไม่ได้
ครับ
แย่งไม่ ตาม <laughs> นึกภาพออกเปล่า
นึกออกหลวงตา
ตามนี้
ก็เห็นประจำ
เห็นไหม <laughs>
สังฆทานกี่ชุดหลวงพ่อ
สังฆทานกี่ชุดปล่อยปลาปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
สามชุดเลยหลวงตา สังฆทานสามชุดเลย
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาอะไรบ้าง
ปล่อยไปได้ครบเครื่องเลยปล่อยครับ
ปล่อยอะไร
ปล่อยบ้านไหนฉีบตัวปลาหมอฉีบตัวกบสามตัวน่ะหลวงตา
ไหวเปล่าเดี๋ยวหมดตัว
ไหว
ไหวไม่ไหว
ไหม
ไว้ครับ
อ้าวหลายสิบหมอ
หมอฉีบ
หมอสิบกบสาม
หมอสิบ กบสาม สังฆทานสามชุด
ครับ
ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเจอหน้ากัน
พ่ออย่าลืมนะพ่อนะ นะหลวงตาเนาะ
ครับ
อันนี้เนี่ยยี่สิบเอ็ด
เกิดพ่อลืมมาหักคอพ่อยังไงนะ
ครับ อันนี้
อ่าแค่นี้ก็ถือว่า
อันนี้เราเราเราต้องทำตอนไหนอะครับพี่
การงานการเงินติดขัดแล้ว
ครับ
อันนี้ต้องทำตอนไหนครับพี่เรากลับไปทำได้เลยไหมครับหรือว่ายังไงครับ
อะไรนะ
ต้องการอะไร
ตัวไหน
ตัวที่ที่จะทำให้กับทางเด็กอะครับ
พวกอาหารการกินชุดใช่ไหมก็ซื้อมาทำสังฆทานให้เขา
ใช่ ทำที่นี่นะครับหรือว่าทำที่
ก็แล้วจะบวชที่ไหนอ่ะ
รับบวชที่นี่ครับ
อ่าบวชที่นี่เอามาทำที่นี่ก็ได้
ได้ครับ
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็เอาเตรียมข้าวของมาตามนี้
แล้วการปล่อยปล่อยปลาพวกนี้ต้องแบบ
ก็ก็ปล่อยที่นี่เนี่ยเอามาทำที่นี่แล้วก็ปล่อยที่นี่
อ๋อ ได้ครับ
เออ
ก็ให้ได้ไปเกิด อยากจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวระบุไปเลย
ครับอยากเป็นนักร้องครับ
นักร้องพร้อมแดนเซอร์
ครับ
สองคน
เราจะไปด้วยกันสามคน
อ่าเราเป็นทีมเดียวกันตามนี้
ครับหลวงตา
บ๊ายบายไปได้
ลาครับหลวงตา
จ้า
ลาก่อนครับ